นี่ครับแชมป์รายการที่แล้วครับ อืม
นะครับสนามสามจบไปครับสนามสามคู่ต่อไปครับ ทีมงานลูกรักครับเอ็กพ่อหลวงสุธรรมครับเจอกับลุยบาเอ็กเหนือคอฟฟี่เอครับ
เอาญี่ปุ่นเด้อ
ทีมงานลูกรักเอ็กพ่อหลวงสุธรรมครับเจอกับลุยบา เอ็กเหนือคอฟฟี่เอครับสนามที่สามนะครับ
โอ้โห
ลุยบาชนะนะ ชนะ
โอ้โห ตะข่ายแทบขาดครับ แม้มันก็ช่วยกัน
ครับสนามสองก็ สอง
โอ
ครับไป้สนามสองนะครับสิบ
ย
สิบเก้า เอ็น พี เค เอ็กหลวงเวทครับเจอกับเจเอสองประสาททองครับสนามสองครับ
โอ้ยแดด
สิบเก้า เอ็น พี เค เอ็กหลวงเวทครับเจอกับเจเอสองประสาททองครับเจเอสองประสาททองครับ
โอ้โห โอ้ย
สู่สนามครับสนามที่สองเลยครับ
เสียดเสาออกไปครับ นี่น่าจะเสมอกันหรือเปล่า ถ้านี้เข้าน่าจะเสมอกัน
แจ้งชื่อทีมให้กับการงานกับการการโอนนะครับ ขนาดของชื่อทีมนะครับ
อืม
ลูกลูกลูกแป๊บลูกทำได้แป๊บ
ไปหนึ่งครับไปหนึ่ง
มันใหญ่
เฮ้ยโอ้โหเกือบ ลอดดากครับเมื่อกี้ลอดขาครับ
เอาตัวพุ่งเลยครับ ครับครับเร็วเร็วเร็วครับ
อืม
จบเลยปิดเลย ได้ได้ ของเรามากันอ่ะ
อุ้ย ชนเสาครับ อุ้ย อันนี้ก็ออกข้างแล้วเนี่ย เตะจุดที่สองครับถ้าเสมอกัน เฉียดเสาเข้าเข้าไป โอ้โห ออกข้างไหมครับ จบเกมครับ